วันนี้นะครับเพื่อนไม่ว่าง ไม่ได้พาออกไปเที่ยวที่ไหน ก็ไม่รู้จะทำไงนะครับเหงา ก็อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายนะครับปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นก็คว้าอันนี้มาเลยครับ รถตัดหญ้าขนาดเล็กนะครับ ก็ฝึกฝึกไปฝึกมาขับวนไปวนมาก็โอเคครับก็ตัดหญ้าที่ที่ในในบ้านเขานะครับในสวนเขาเนี่ย ก็ ก็สนุกดีครับสนุกดีเพราะว่ามันเราไม่เคยนะครับเนาะเครื่องทุ่นแรงขนาดเล็กแล้วก็ตัดพื้นที่อย่างนี้เราไม่เคยแต่ที่ บ้านเราทั่วไปก็ใช้เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายแล้วครับอันนี้ก็ใช้แบบนี้ก็โอเคนะครับอ่าหลังจากตัดหญ้าเสร็จอ่าช่วงบ่ายๆไม่รู้ทำอะไรก็ไปตกปลานะครับว่าเออปลาฝรั่งเนี่ย มันจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับเนี่ยเราก็ เอาเบ็ดเอาอะไรไปลองไปตกดูนะครับ ก็ คิดว่ามันน่าจะเป็นฤดูกาลในการตกนะครับเพราะ ช่วงนี้มันหนาวนะครับเนี่ยนี่ตอนกลางวันเนี่ยผมยังใส่เสื้อกันหนาวเลยนะครับ แบบที่บ้านเราอะถ้าฤดูหนาวจริงๆนะครับปลาจะไม่กินเบ็ดนะครับเนี่ยเล็กหมดไปอีกวันหนึ่งครับ